พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า ซึ่งในปีนี้ GPX ได้มีการแนะนำรถใหม่ทั้งหมด สอง รุ่น รวมถึงรถต้นแบบอีกหนึ่งรุ่นขนาด สี่ร้อย ซีซี พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคุณชัยยศร่วมใจพัฒนากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท จี พี Motor ประเทศไทยจำกัดได้ขึ้นกล่าวเปิดบูธอย่างเป็นทางการ โดยคุณชัยยศได้กล่าวว่าในทุกๆปีของการจัดงานมอเตอร์โชว์ทางค่าย GPX จะมีสินค้าใหม่มาเปิดตัวอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้เป็นการเปิดรถใหม่ สอง รุ่นประกอบไปด้วย Demon หนึ่งห้าศูนย์ GR Special และ Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส รุ่นใหม่ของปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้แล้วยังได้มีการเปิดตัวรถ concept bike ที่มีชื่อว่า Legend สี่ร้อย FTR มันคือรถต้นแบบที่ได้มีการพัฒนาขึ้นโดยดีไซเนอร์ชาวไทยของค่าย GPX รหัสต่อท้ายรุ่นที่มีชื่อว่า FTR นั้นหมายถึง Flat Track Racing และในช่วงท้ายของพิธีการเปิดบูธได้มีการเชิญคณะผู้บริหารของ GPX ขึ้นมาทำรับหมู่ร่วมกันนะครับบนเวที โดยการเข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้นับเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกันของค่าย GPX ครับสำหรับ Legend สี่ร้อย FTR คันนี้มันคือ concept bike หรือรถต้นแบบ ที่มีวิศวกรชาวไทยในค่ายของ GPX ได้ดีไซน์ขึ้นมา คำว่า FTR ก็มาจากคำว่า Flat Track Racing มันคือมอเตอร์ไซค์แข่งขันอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนไม่คุ้นเคย แต่ว่าในยุโรปนั้นนิยมชมชอบเป็นอย่างยิ่ง สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าถังน้ำมัน แฟริงท้าย ท่อไอเสียชุบโครเมียมเงาแวววาวทั้งคัน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ สี่ร้อย ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของ GPX ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในอนาคตต่อไป รุ่นพระเอกสุดของ GPX ในขณะนี้ก็คือ Demon หนึ่งห้าศูนย์ GR ล่าสุดนะครับในงานครั้งนี้ได้มีการเปิดตัวรุ่น Special หรือว่ารุ่นพิเศษ มันถูกออกแบบมาเพื่อฉลองความสำเร็จของตระกูล Demon ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ของการกำเนิดซีรีส์ Demon ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเจ้า Demon หนึ่งห้าศูนย์ GR Special คันนี้ ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้น โดดเด่นด้วยสีดำตัดแดง สีประจำของค่าย GPX ให้ความรู้สึกที่มีความดุดันโฉบเฉี่ยว ในสไตล์สปอร์ตที่เร้าใจ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down เหมือนเดิมนะครับ กระบอกโช้คอัพสีทอง แต่ว่าโช้คอัพหลังนั้นได้มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือโช้คอัพหลังของ วาย เอส เอส แบบมีกระปุก sub tank ซึ่งมีการปรับเซตภายในกระบอกโช้คอัพให้ซับแรงสะเทือนที่ดีกว่ารุ่นเดิม ทรงตัวที่มั่นคงมากกว่า นอกจากนี้แล้วยังใช้โซ่สีทองนะครับที่ให้ความสวยงาม มาด้วยราคาค่าตัว หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่สองที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ Legend หนึ่งห้าศูนย์ เอส ปี สองพันสิบเก้า มาในสไตล์ของ Tracker ที่คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่งกับค่าตัว สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Single Overhead Camshaft สอง วาล์วไม่มีหม้อน้ำ เดินเส้นสายลายคาดถังด้วยกลิ่นอายของความเป็นเรโทรพร้อมโลโก้ สาม ดี Emblem มาด้วยราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่วนคันนี้ก็คือ Legend สองร้อย ใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ สองร้อย ซีซี กับราคาค่าตัว หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้แล้วยังมีรุ่นเลเซอร์ สองสองศูนย์ รวมถึง Mass สามร้อย สปอร์ตรุ่นใหม่ ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมา เรื่องราวของ GPX ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ในครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่า Demon หนึ่งห้าศูนย์ GR Swing Arm แขนเดียว กับ Mass สามร้อย ตัวแต่งพิเศษเป็นอย่างไร ติดตามชมกันให้ได้ครับ